โอ้ย
อะไรจะ FC ขนาดนี้นะ
กรดไหลย้อน
พาสปอร์ตแอลเบิร์ต
ไม่ใช่เหรอ
โค้ชแอลเบิร์ต
รับทิป
นะครับ
ขอบคุณครับ
สาธุ
โอ้สวยแท้มื้อนี้
สาธุนะครับ อ่ะ
ขอบคุณแฟนคลับจากน้องปอ AF เดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร
ครับผม
โดยเครื่องบินส่วนตัว
นี่คนไหนครับคนไหน
เนี่ยคนเนี้ยมาจากเครื่องบินส่วนตัว
สุดยอดเลยอ่ะปรบมือให้หน่อยครับนี่
นี่ คนรวยต้องมีน้ำใจแบบนี้ครับ
น้องปออรรณพนะครับหรือปอย
200ที่ให้น้องปอเนี่ยให้กลับไป20 ล้าน
อ๋อ สาธุขอให้กลับมาน้ำผมน้ำเด้อ
ถามน้องปอดีกว่า น้องปอครับเห็นว่าวอีสานได้ขนาดนี้เป็นคนจังหวัดอะไรครับน้องปอ
ครับผม อ๋อเป็นคนลอนดอนครับ
ลอนดอน
ลอนดอน
ลอนดอนครับ
ว้าวว้าวว้าวฝรั่งในบอ
ดอนไหนครับ
รุ่นดอนดอนครับ
ว้าวจังสี่เนาะ
จริงๆแล้วพ่อเป็นคนใต้ครับเป็นคนสงขลาแม่เป็นคนเหนือครับ
ครับ
อ๋อ
แล้วก็แต่ว่าลูกมาอยู่อีสานครับก็เลยเรียกว่าอีสาน
อ๋อ
ก็เลยว่าวอีสานได้แล้วว่าวใต้แหล่งใต้ได้ไหม
ได้ครับ
แรงไหนไหม
และแรกไม่ชัดครับพ่อ
เอาขอเสียงคนตายคนตาย
อ่ะอยู่ไหนอยู่ไห
พอเสียงได้ไหม
อ๋อคนตายอยู่บ้านโน่นต้องโน่นต้องโน่นอยู่คนตายคนตาย
น โอ้โหปรบมือนู่นเลยนะครับ
ใต้อีหยังใต้อีหยัง
ใต้เลย
ยังอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ที่ไหน
อยู่หน้องเคย
ไหน
มันไต่จังไหนหนองคายไต่หนองโขงดิ
อยู่ไหนอยู่ไหน สงขลา
ส่ง
โอ้ยคนสงขลา
อ๋อสงขลา
คนสงขลานี่
พอผมคนสงขลาคนโนด
คน
คนโน้ตคนโน้ต
คนโนด
คนระโนด
ระโนดระโนดครับ
บ้านผมอยู่สงขลาครับ
สงขลาอะไรครับ
อำเภอบางกะปิ
ไม่ใช่
บางกะปิ
ไม่ใช่เอ้า
นะครับ
ขอเสียงคนอีสานนะแม่ อีสานมาจากไหนอ่ะ
อย่างนะ
ที่ไหนครับ หนองคาย
หนองคาย
น้องเข้ม
น้อง
น้อง
แคมมันแคมไม่ใช่
น้องเข้ม
ถามน้องปอดีกว่าเพราะว่าวันนี้เรามาในกิจกรรมซุปเปอร์สตาร์เฮนะครับตอน
ครับผม
สบายดีสองฝั่งโขงเชื่อมโยง AEC น้องปอไปเที่ยวเป็นไงบ้างกับกิจกรรมในครั้งนี้รู้สึกไงบ้าง
สนุกมากครับเป็นครั้งแรกเลยที่ได้มาแล้วก็รู้สึกประทับใจครับเพราะว่าแฟนคลับที่มาเนี่ยน่ารักมากพี่ๆดีเจพี่ทีมงานทุกคนน่ารักมากครับ
ฮะ โอ้
แล้วก็ทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้น่ารักทุกคนเลยครับ
น่ารักมากเลยจะบอกให้ว่าน้องปอนนะครับ ยังเป็นหนุ่มโสดครับเป็นสาวโสดเขาเสียงสาวโสดหน่อย
เดี๋ยว
เดี๋ยว
รบกวนจดเบอร์นะครับแล้วก็ฝากไว้หลังเวที
พี่หมู ส่งรูปมาน้ำเด้อ
นี่
ก่อนที่ปอขึ้นเวทีเนี่ยแฟนอาจจะยังไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่นะพอขึ้นมาเสร็จปุ๊บ
ครับลงเวทีไม่มีเลย
ไม่พอขึ้นมาเสร็จปุ๊บเห็นท่าเต้นเมื่อสักครู่นี้
ครับผม
เป็นไงฮะ
นะครับเพิ่มขึ้นมาเป็นแบบ 200-300% เลยอ่ะใครอยากดูท่าเต้นเมื่อสักครู่นี้อีกรอบปรบมือ
สาธุ
เต้นเต้นเต้น
หน่อย
ช่วยปรบมือด้วยนะครับ
อ้าวเขาเรียกว่าโกรธ
one two three เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน
อะไรอ่ะ
เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน ฟาดอายแท้
ฮาร์ดพี่โถ
โอ้ยเล่นถ้าแอลเสียเลย
น้องปอนะครับ L นะ
อย่าเต้นบ่อยนะครับพี่
แต่เมื่อวานไม่ได้เรียกว่า L นะเรียกว่าอะไรบ้านๆเลยสักอย่างนะ
มันแอลมันแอล
อ๋อ บันเอวบันเอว
มันแอว
บ้านเอวนะอ๋อโอเคเดี๋ยวให้น้องปอฝากอะไรถึงท่านผู้เกียรติทุกท่านดีกว่ามางานซุปเปอร์สตาร์เฮของเราในวันนี้ครับ
โอ้ อยากจะฝากอะไรกับแฟนคลับชาวสงขลาคนอีสานแล้วก็คนกรุงเทพ
ไม่ว่าจะเหนือใต้ออกตกคนไทยหน้าตาดีทุกคนใช่ไหมครับ
นี่
ครับก็ฝากนะครับเพลงที่ร้องจบไปเมื่อกี้ครับชื่อเพลงโกรธไหลย้อนฝากไว้ในกระดองใจทุกคนด้วยนะครับ
โอ้ยในกระดองใจเลยเหรอโอ้โหในกระดองใจ
กระดองพูดอย่าพูดยาวมากครับกระดอง
นะฮะ กระดองใจ
ครับก็ฝากไว้ด้วยครับแล้วก็ฝากติดตามผลงานต่อๆไปครับจะมีเพลงซิงเกิลใหม่ให้ฟังเร็วๆนี้ครับขอบคุณทุกคนมากครับวันนี้น่ารักมากครับ
ครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
น้องปอ AF นะครับโอ้
ขอบคุณครับปอ
เร็วๆนี้จะเป็นพระเอก